ลงสดไม่ยัง หน้ามึงคือบัวขาวเถอะเลยบี้ บัวขาวซื้อหยัง บัว ฮะ
พันโส
บัวขาวทั้งโสพร้อมติ อันนั้นบัวพันธุ์ทั้งโสตัวหัน
เอาบ่ โอ้
บอกว่าเวลาไปอัน ผู้ไปพาจะเอิ้นกูไปนำแน่
นี่ยังเอาอยากไป อันนี้เบิ่งคลิปยุ่นบ่
เออ
มักตอนไหนในคลิป
ตลอดกูไปหม่องใดกูก็เห็นเบิด
นี่เปิดหน้าพี่น้องเบิ่งได้นี่ เขาอยากเห็นหน้านี่
บ่
ฮะ
กูมักแต่กับยายรัดนั่น
โอ้ยยายรัดบ่
โอ้ยยายรัดกูมักแฮงที่สุดโลด นี่ กูแฮงเบิ่งใกล้กันไกลซ่างกูเบิ่งอย่างเดียวกูว่า บ่ กูบ่ให้เซ็นนะแม่ยาย
พากันไปไสนั่น เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ สิไปไส
ไปกินข้าวครับ
กินข้าวซะอีก
ฮะ นี่เด้ กินร้านใกล้ๆ เนี่ย
เฮ้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไก่เขาเปิดใหม่ซะบ่
แม่น
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่ มันแซ่บบ่แซ่บ
บี้ว่าการันตีว่าแซ่บว่าซั่น บี้ไปกินมาแล้ว
มีหยังแหน่ มี
มีหยังแหน่บี้
มีข้าว ก๋วยเตี๋ยว
เออ
ทุกอย่างนะบ่มี
บ่
นะมีอย่างเลย
มีแล้วไปเงิน
ยังบ่มี
เนี่ย คือสิไปไหนซั่น
เซ็นตัวเขาเลย
เซ็นอีกแล้ว
เออ
พอ พอ พอ
ตามเดิม
ด้านนี้ ด้านนี้ ต้องเก่งพอ เดี๋ยวเก่ง
เดี๋ยวเจ๊ง เจ๊งย้อนมึงนั่นละ บักแห้งมึง ไปซั่น
บักแห้งบี้เฮา ไป
เดี๋ยวพ่อตามไปมื้ออื่น
ตามไปจ่ายจักหน่อยนี่ล่ะ จะว่ามื้ออื่นจังไหน
บ่จ่ายเดี๋ยวเขาสิเซ็นซั่น
เดี๋ยวเขาเจ๊ง เดี๋ยวเขาเจ๊ง
ฮะ
เดี๋ยวเขาเจ๊งมื้อเดียวนี่ เจ๊งเลยดิ เขาเจ๊ง
หันเจ๊งแล้วมึงสแต็กซะละแปดจานพุ้น
แปดจาน
ไปเฮา ยัง
อุ้ย กวนบัวขาว ฮะ บัวขาวทั้งโส พร้อมทั้งโสนะ บัวผันแม่มึง พร้อมถ้าว่าบัวขาวทั้งโส <laughs> อันนั้นบัวผันทั้งโส มันบัวขาวทั้งโส เด้อดังเด้อ เด้อ เด้อดังเด้อ นี่ ไปไป ลูกบอกพ่อฉี่แม่มึงเอ้ย พี่น้องครับ ไปแล้ว โอ้ย มากับบ่ถ่าอีพ่อกูเอ้ย แม่ค้า กล้วยหวีได้จักหน่วยนี่ กล้วยหวีได้จักบาทนี่ ฮะ บ่ หวีจักบาทบ่ หวีจักหน่วยบ่ติ กล้วยเฮิมหรือกล้วยสุกนี่หรือกล้วย กล้วยหัวกะมา ฝากร้านลูกสาวด้วยนะครับ อันนี้คือคุณแม่ของเพื่อนผมนะครับ อันนี้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะครับ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านนะฮะ น้ำซุปนัวๆนะฮะ อร่อยแซ่บๆนะจ๊ะ ร้านลูกชายครับ ลูกชายเป็นบ่าวได้พี่น้อง 25 26 26 24 25 ปีละ มาใส่อีเฒ่า อีหมอ อีปอบมึง มาได้ใส่ เฮามาโปรโมทให้ร้านลูกสาวเฮา หัวจะได้จะมาเหม่งได้ใจกูแท้ ไปนั่งฟังพุ่น อบต. อสม. ที่นั่งนี้
มาพ่อมานั่งพี่
ป๊าด พี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวรักก๋วยเตี๋ยวเลียนะครับ นี่ห้ามใส่ซ้อนเด้อ
ฮะ
อย่าใส่ซ้อน เลียเอา เลียเอา
อันเลียมันมั่วตัว
เลียเอา
เลียได้มั่วเลย
ฮะ ฮะ พี่น้องครับอุ้ยพริกกี
พริกกี
โอ้ยยอดเจออฟไปพาเจออฟมาแล้ว
ฮะ
พาเจออฟมาแล้ว
หอยกินหอดแล้วไปหาเราปะ
พี่น้องครับเอา ร้านนี้นะครับกับข้าวอร่อยนะครับมี Wi-Fi นำนะครับอ้าวไม่ใช่ครับอบต นี่อาหารฝรั่งนี่พี่น้องนี่อันนี้คุณอาผมนะครับคุณอาหนูพุกนะครับผมอาหารฝรั่งคุณแจ็คบอลถึงจะว่าเนี่ย
ฝรั่ง
แกงออกลี่
มาลาซ่ามาลาซ่า
แกงออกลี่ด้วยนี่ อีหลอกแม่นี่
มาตะโคกได้นี่
มาตะโคกที่ปุ้ยขอมันเป็นเฮโร่แม่กระตายยุงขางว่าตะโคกวะนะ เขาเอิ้นว่าตะโคกสมองสั่น
มาตะเล่นไฮโลที่
โอ้ยคุณอาสุดมวนนี่ เพิ่นนี่ธรรมดานะมักมวนแต่พาเตียวก็เต้นใส่ตึมตึมตึมแล้วโดแล้วเดาทาเรา
โอ้ยคือจะมวนเนาะ
อีหลีมักมวนคนมักมวนแต่ไหน
มาก๋วยเตี๋ยวอันร้านนี้อร่อยอร่อย
นั่นบ่
โอ้ย
นี่ไง
ห้ามเซ็นนะ
กูว่าเส้นดอกแต่กูบ่ใจสดซื้อ พอว่าเส้นดอก
บ่พอ
แต่กูบ่ใจสดซื้อ
พ่อเจ๋งพอดีแล้วเจ๋งพอดี
บอกว่าเวลาไปอันผู้ไปพาจะเอิ้นกูไปนั่นแน่
นี่เอาจากไปอันนี้เบิ่งคลิปยุ่นบ่
เออ
มักตอนไหนในคลิป
ตลอดกูไปมองไรกูก็เห็นเบิด
นี่เปิดนาพี่น้องเบิ่งได้นี่เขาอยากเห็นนานี่
บ่ กูมักแต่กับยายรัดนั่น
โอ้ยยายรัดบ่
โอ้ยยายรัดกูมักแห้งที่สุดเลยกูแห้งเบิ่งอยู่ใกล้กันไกลสร้างกูเบิ่งอย่างเดียวกูว่า
นี่
บ่กูบ่ให้เส้นนะแม่ยาย
นี่คือบรรยากาศของความเป็นหมู่บ้านครับพี่น้องครับเราในชุมชนเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวกินง่ายๆกินแบบสบายแต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยอีกร้านนึงร้านแม่เตาเนาะบ้านหน่อยเนาะอันนี้ก็แซ่บเหมือนกันอันนี้ว่าคุมเฮาต้องอุดหนุนไข่ไก่เฮาก่อนก่อนไปไข่ไก่นะครับพี่น้องครับผม เอาสแต็กก็กินบักละ ลืมกินลูกกินพอหลงสดไม่ยัง
ลืม
น้ำมันคือบัวขาวเธอเลยพี่ บัวขาวซื้อหยังบัวฮะ
พันโซ
บัวขาวทางโสพองตีอันนั้นบัวพันทางโสตัวหัน
เอาบอก
โอ้ย
บัวขาวปอประมุกบัวขาวนี่ตีมวยแล้วเล่นเกม
ไอ้เกม
โคตรแม่มึง
เรื่องแล้วจ้ะ
บัวขาวนี่คนขาวแล้วคนแหละ
ก็เละ
เออเสือเบิ้งในเบิ้งอยู่บัวขาวนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
มี
โคตรแม่มึงอีกแล้ว
ว่าจะ
ยังไม่ได้เขาหนังสือก็พอมึงเนาะ
3 3 นิดหนึ่งนะ
มึงเรียนจบป.6 เนี่ยมึงเอาใส่งัวหรือเอาไก่แหลกออกงัวหรือควายแหลกออก
ข้วย
ควาย ขายควายส่งงัวเรียน
แม่นแหละพ่อ
ฮะไม่ยัง
จงยังไงเดี๋ยว
จงไปพวกงามึงกะสั่งไม่ที่เรา มึงจะกูกินกูจะอิ่มตี
ยิ้ม
ห่วย
กัน
กินแล้วพ่อเอาไปหน้า
เรื่องผู้พ่อปะ
ไปเบิ่งงานเดินเงินดี
งานเดินดี
มีหือให้ดู
ฮะ
เอางัวเขาคอก
พ่อ
เขาขุดสระไปเบิ่งสาเขาปะเราจันปองเนาะ
ครับ
เออนะครับผมพระเสกสีมหอดตอนไหนเราโทรมาเดินปะ
แม่ครับใกล้แล้วครับ
โอ้เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานเราจะไปเททองหล่อพระโอ้ย
เททอง
รอพระ
รอพระ
ติวทางบริจภูมิพี่น้องครับผมเอากินบักลากินนะฮะก๋วยเตี๋ยวเด็บแซ่บของเรานะครับ
เขาก็สั่งไปอยู่พองานนั่นหมดเลย
พ่อชิมบ่
ฮะ
น้ำแซ่บเลย
พูดนะพูดนะมึงเสียพอสิบอกลากินโลด เอาพี่ ผู้ใดพอยังงามากสบหันแม่
หยุดเลย
แม่ยังบ่
หยุดเลย พอหยุด
พอเหลี่ยม
หยุด หยุดเลย พอ พอ พอ
มึงมาสิจุดหยุดปัญจราจรทะเบียนนี่
พอ พอ พอ
ยัง
ไปงานว่า
เฮ้ย นั่น นั่น สายลักดีเดี๋ยวมึงนี่เนาะ เงินไปเศร้าพ่อกวยเบิ่งปีใหม่เบิดเอาไป
เบิดแล้วอ่ะ
เอามึงก็ใส่เงินเปียงเท่าไหร่พี่
เอาพ่อ เลี้ยง ซื้อขนม 20 บาท สามห่อ
20 บาทสามห่อ เอ้า
สุกี้สอง
บ่กินง่ายดอกบาทเสียนอื่นเบิดล่ะ
จัก ถ้าจะฟังเขาสองคนโซลี
เอากะเพรา กะเพราลูกชิ้นมานะลูก อีนี่ก็บ่เฒ่าจักเทื่อนะมึงนะเสี่ยวหมอ เมื่อ เอ้ย ลัง เมื่อนั้นกูพ้อเจ๊แขกอยู่ดอนเขือง กูว่าผู้ใดแม่เฮ้ย มันขายเนื้ออยู่ดอนเขืองแม่อีหมอ กูเปิดหน้ามันแล้วว่า เอ้า คุ้นๆ กูเปิดหน้า อีห่าต่ำมึงกูว่า <laughs> เห็นมันกูเลยดีใจ เห็นเสี่ยว อยู่ดอนเขืองเพิ่นขายเนื้อ แล้วเหมือนกับปาดเนื้อผัวมาขาย เอ้า มึงมาใส่อีเฒ่าอีห่านี่ก็ได้บัดนี้ มาแท้น่ะเสี่ยว เอามีแต่พ่อหมู่มื้อนี่
แต่กูฮู้ว่ามึงนั่งอยู่นี่กูจะบ่จอด
อีแห้งครบหน้าผากมึงเอ้ย เอานี่ เอาปีไปกินนี่ลูก กินปีไหมก่อนจะกินกล้วย
ไม่
มึงยังอยู่กับผัวเก่าที่มึงตายอยู่บ่
ไม่ต้องใส่ถุง
เฮ้ยเสี่ยว มึงยังอยู่กับผัวเก่ามึงอยู่ติ
บอกกูอยากว่ามึง
เอาอีห่าต่ำเอ้ย กูยังปล่อยคนมาเปลี่ยนอยู่ เอา กูจะจ่ายให้ดอกหมอ กูจะจ่ายให้ดอกก๋วยเตี๋ยว มาเอาจักหัวก่อนนี่ มึงกินบ่ มาได้สินกินข้าวที่ไหน
เอาไปก่อน เบื่อคนอ้วน
เอา อีห่ากูผิดสบาดนี่ มึงกินข้าวบ่แซ่บ มึงยังจ่อยหั่น โอ้ยเนาะ สู้ๆ มา นี่ เด็กหญิงทิพวรรณ เด็กหญิงทิพวรรณนะครับ ชื่อมันนะครับ แต้สิริ บู๊ หน่อไม้ส้มพี่น้องครับผม เมืองนอกนี่แพงแท้เด้อ ขวดหนึ่งนี่ราคา 300-400 บาทเด้อนี่ หน่อไม้ส้มนี่ เนาะ หมกใส่ปีเนาะ ครับผม นะฮะ บ่ได้กินง่ายดอก ข้าจ่มให้แต่หมู่อยู่นี่แหละ
เบิดอ่ะ
ให้ไปสลับพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าสิเพียวก็บ่ม่วนเถอะ มันเป็นคำอีสาน คำเว้าแบบบ้านๆ เฮา จะว่า คุณหลังเพื่อนทำอะไรสบายดีไหม บ่เป็นดอกแนวนี่ อีหมออีห่าตำมึงสิไข่แน่ มันจังได้ม่วนได้หัวนะแม่เนาะ หมู่หัวกันสิว่าเพื่อนเพื่อนสบายดีไหม มันเว้าบ่ได้ดอก คนบ้านเฮามันต้องเว้าแบบนี้ละ แต่บีก็อย่าเว้าตามพ่อนะลูกเด้อ มันจะปากแตก เราต้องพูดกับคนที่เราสนิทสนมเท่านั้น
เพื่อน
เห็นบ่อีเฒ่า
จ้า
พี่น้อง บุ้ย ส้มบักฮุ่งไหม
ใส่ส้มบักฮุ่ง
เพื่อนผัดกะเพราลูกชิ้นพี่น้อง นะฮะ แค่ราคาถูกๆ นะครับ 30 35 บาทเท่านั้นนะครับ แซ่บๆ เต็มจานสวดโจกโก้พี่น้องครับ นะฮะ
ไม่แซ่บเหรอ ไม่แซ่บเลย
แซ่บก็กินตัวบักหลา อ้าว พ่อสั่งมาเพื่อซุมเจ้าละ
พ่อ พ่อ เลิศแล้วพ่อจ้อย
ฮะ โอ้ย มึงอยากกูจ่อยติ
แม่นแล้ว
พี่น้องครับ พี่น้องเด้อนะครับ มากินนำกัน แซ่บๆ พี่น้องครับ มาครับผมนะครับ ฝากก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แซ่บๆ เลยพี่น้อง แซ่บคือกัน ร้านแม่เฒ่าก็แซ่บ ร้านนี้ก็แซ่บ เอาเป็นว่าใกล้ร้านไหนก็กินร้านนั้น คันขี่ไปทางพุ้นก็ซื้อกินน้ำมันพุ้น
ครับ
อุดหนุนพี่น้องบ้านเฮาไป
มันก็อยู่ใกล้เฮือนเฮา
แม่น
นี่ มันนี่ไหม
นี่ซอยพระพี่น้องครับ ตรงไปในเฮือนเฮาพี่น้องครับนี่ นี่ครับผม ใกล้ๆ ครับผมนะฮะ นะครับผม
นี่มันเข้มเลย มันเข้ม
ไปไง เดี๋ยวผมจ่ายให้เด้อ นั่นกัน อีพ่อกัน เดี๋ยวผมจ่ายให้เด้อพ่อเด้อ ตัวนั้นผมเหมาจ่ายเลยนั่น แม่ค้า เดี๋ยวเหมาจ่ายให้เด้อ กินแม่ แม่ กินแม่ กินแม่ ห่อพร้อมรถ กับ 8118 แล้วอีหมอเอ้ย
ได้จักแสนเขา
โอ้ย คันฮอดแสนกูก็ฟ้อนอ้อมโพนแล้วนั่นตัว ได้ลอตเตอรี่สามใบ ทั้งหน้าสองใบน่ะเสี่ยว พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนั่นล่ะ นะ เลขหน้าได้ 391 ได้สองใบ มาพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ ขออนุญาตครับ อร่อยมากเลยนะฮะ หอม เอาละครับ มื้อนี้บรรยากาศมันหนาวเนาะ อาจารย์ป๋องเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งดอก อากาศมันหนาว มันเย็นแฮงมื้อนี้
ฝนตก อุณหภูมิมันลด
อุณหภูมิลดลง 18 องศา 19 องศาพี่น้องครับ
กลับมาหน้าหนาว
หนาวแฮงเนาะพ่อใหญ่ ก็เลยจักสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่ง เอาจังซี่ละนะฮะ เป็นยังไงบรรยากาศบ้านเฮา
ครับ
นะครับ แก้ว โทรบอกป๋าเสกเช็คเรื่องราวของที่นอนทั้งกาฬสินธุ์เด้อ
ครับ
ว่าที่นอนอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
ที่นอนที่มันเป็นโรงงานที่แกบอกอยู่
ครับ
เฮาก็ไปโอนเงินให้ป๋าเสกซื้อมาเลย
ครับ
เงินจำนวนเงินที่เฮาสิได้หั่นล่ะ 4,000 บาทนะที่อ้ายบอกนะ โอนให้ป๋าเสก ป๋าเสกเอามาเลย นะครับ พี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับผม